ครับสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามา เดิน เล่นกันในสวนอีกแล้วนะครับ มาดูความคืบหน้าการปลูกต้นไม้ป่าของพวกเรานะครับ สวนป่านายอำเภอนะครับ สวนป่านายอำเภอ <laughs> ทำไมถึงได้ชื่อว่าสวนป่านายอำเภอนะครับ เพราะต้นไม้ที่ได้มาปลูกนะครับ นายอำเภอแจกมานะครับ นายอำเภอแจกมาในวันสำคัญนะครับ ไปร่วมกิจกรรมนะครับ หลายปีแล้วประมาณสิบปีแล้วก็เริ่มทยอยปลูก ต้นไม้ต้นแรก เป็นต้นพะยอมนะครับ ที่ปลูกในสวนนี้นะครับ ต้นพะยอม ต้นตะเคียนนะครับ จากนั้นก็หาพันธุ์ไม้ต่างๆนะครับ สะสมมาทยอยปลูกมาเรื่อยๆตลอดสิบปีนะครับ ตลอดสิบปีนี่ต้นยางกล่องนะครับ ยางกล่องในสวนนี้มีอยู่สองต้นนะครับ สองต้น อายุประมาณ สองปีนะครับต้นนี้สองถึงสามปีนะครับ สองถึงสามปีปลูกแซมไว้ใน สวนยางนะครับ ตรงนี้ตรงนี้ หลากหลายชนิดนะครับ ตรงนี้หลากหลายชนิดนะครับมีต้น ประดู่ป่าครับประดู่ป่าก็ อายุประมาณสองปีครับนี่ต้นอะไรนะครับ ต้นหลุมพอครับหลุมพอก็ ปีที่สองครับต้นหลุมพอ มาดูต้นมอกกานีครับ ต้นมอกกานี โตไวมากนะครับต้นมอกกานีโตไวมาก ต้น ประดู่ป่าครับ ประดู่ป่านี่ก็มอกกานีครับ มอกกานีปลูกพร้อมกันนะครับสองต้นนี้ สามเมตรกว่าแล้ว นะอยู่ที่สามเมตรกว่าแล้ว ต้นอะไรเอ่ยครับ นี่มันต้นอะไรนะครับ แม่เห็นแล้วนะครับ เถาวัลย์ขึ้นเต็มเลยนะครับต้องต้องจัดการนะครับ ต้น สาวดำครับ สาวดำสาวดำหรือขาวดำนะครับสาวดำหรือขาวดำนะครับ นี่คนนานแล้วนะครับ โตช้ามากเลยนะครับ นี่ต้นพยูงครับพยูงพยูง พยูง นี่ก็หลุมพอครับหลุมพอ หลุมพอ หลุมพอต้นเล็ก หลุมพอต้นสาวดำครับ สาวดำนี่ไม่ค่อยโตเลยนะครับปลูกประมาณ ยังไม่แตกยอดเลยนะครับ ไม่แตกยอดเลยนะครับต้น สาวดำครับ มาดูต้นไม้เนี่ยมีอยู่ต้นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็พยุงครับพยุง พยุงบ้านเรานะพยุงไทยนะพยุงไทย นะครับ ต้นนี้ ต้นนี้พญาไร้ใบครับ ใบเพิ่งร่วงไปนะครับ เป็นต้นหลุมพอนะครับไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ ตรงไหนจะโดนน้ำฝนตกมากเลยนะครับเตราะน้ำเตราะน้ำนะครับ ไม่ร่วงหมดแล้วครับไม่รู้จะรอดไหมนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะรอดไหมนะครับร่วงหมดเลยครับ หมดพญาไร้ใบนะครับมาดูอีกนะครับ ตรงนี้เป็นเนินนะครับประมาณหนึ่งห้องนะครับ หนึ่งห้องขนาดสี่คูณยี่สิบเมตรนะครับ ปลูกไม้ เกือบ ยี่เกือบสามสิบต้นนะครับ เกือบสามสิบต้น ถมที่ไว้ มาดูมาดูต้น ทุเรียนครับทุเรียน พอเมล็ดนะครับ ปลูกไว้หลุมละสี่ห้า สี่ห้าเมตรนะครับสี่ห้าเมตร เป็นต้นทุเรียนนะครับต้นทุเรียนหลากหลายสายพันธุ์นะครับ มีทุเรียนบ้าน กระดุมนะครับ ค่อยเสียบยอดต่อไปนะครับ เสียบยอดต่อไปเอามาดูครับ ทีนี้บริเวณไม้ อันนี้ต้นไผ่ครับไผ่ประดับนะครับ ไผ่ประดับ ตามปั๊มตามอะไรที่เขาชอบปลูกนะครับเป็นไม้ประดับนะครับ ไม้ไผ่ไม้ประดับ ไม้ไผ่อ่านี่คือต้น ลองกองครับลองกองนี่ก็โตช้านะครับ ลองกองนี่โตช้านะครับ ลองกอง นี่ก็ไผ่ครับ ไผ่ ตรงครับไผ่ตรงลืมแรงครับไผ่ตรงลืมแรง ลืมแรงไผ่ตรงลืมแรงมาดู ตรงนี้จะเป็นต้นไผ่นะครับหนึ่งกอสองกอนะครับ และมาดูไผ่ที่เขานิยมกันนี่คือสางหม่นนะครับสางหม่นเพิ่งลงนะครับไผ่สางหม่น ไผ่สางหม่นครับนี่ครับ ซื้อมาต้นละ กิ่งละยี่สิบ ยี่สิบห้าบาทนะครับสางหม่น กิ่งละยี่สิบห้าบาทเป็นตุ้มนะครับ เอามาฉับไว้ในถุงดำแล้วก็ เพิ่งเอาลงนะครับไม่ถึงสองเดือนทีนะครับตัวนี้ก็สร้างหมดนะครับ เหลือต้นเล็กแล้ว มาดูต้นนี้นะครับตรงนี้ที่มาบอกว่าเป็น ไม้ ที่ได้จาก การแจกในวันสำคัญนะครับนายอำเภอนะครับ หลายปีแล้วครับตรงนี้มีต้น ตะเคียนทองนะครับต้นหยี ต้นตะเคียนทองต้นหยี แล้วก็มีต้นพยอมครับพยอมนี่ต้นไม้ ต้นไม้ในอำเภอที่บอกนะครับ วันสำคัญสำคัญที่เป็นโลกกิจกรรมของอำเภออ่านี่ต้นอะไรครับ ไว้ทำต้มครับใบพอครับ ใบพอทำขนมต้มนะครับ นี่ต้นลูกเนียงครับลูกเนียง เนียงนกเนียงนกเนียงนางไม่แน่ใจนะครับจำไม่ได้แล้วว่าเป็นเนียงนกหรือเนียงนางนะครับ มาดูอีกนะนี่นะครับต้นพยอมครับสิบกว่าปีแล้ว พยอมนี้ประมาณ ปลูกประมาณปีห้าสองปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ต้นพยอม ต้นพยอมนะนี่ต้นยอมต้นเล็ก มีต้นหนึ่งเสียดายมากเลยครับ ให้เขาตัดหญ้านะครับเหลือแต่ตอแล้วตอนนี้ เหลือแต่ตอแล้วหาตอไม่พบแล้วนะครับไม่รู้อ่างอกมาแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าจะเหลือแต่ตอนะก็งอกมาแล้วนะครับ ก็คือต้น เกาลัดเมืองไทยครับ เกาลัดเมืองไทยหรือต้นลูกกอนะครับต้นลูกกอ ต้นโตมากแล้ว ใหญ่กว่าหัวแม่ หัวแม่โป้งแล้ว โอเคนะครับ นี่นะครับต้นไม้ต้นแรกที่ปลูกในสวนนะครับ ต้นไม้ในอำเภอครับต้นไม้ในอำเภอหรือสวนในอำเภอนะครับ มีต้น พยอม ต้นตะเคียน จากนั้นก็ปลูกไม้เสริมนะครับ ตามร่องนี้นะครับ ร่องกลางระหว่างต้นยางนะครับระหว่างต้นต้นยาง ผมได้ลงไม้เสริมมานะครับก็คือมีพวกไม้ผลไม้ไม้ผลนะครับมังคุดสตอลูกเนียงทุเรียนนะครับ และตรงกลางนี้ปลูก ยางนะครับ ปลูกพยอม ไม้ยอมแล้วก็มอกกานีนะครับส่วนใหญ่จะเป็นมอกกานีกับ พยอมนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพอกนีกับพยอมนี่ต้นหยีนะครับ ต้นหยีต้นหยี ต้นหยี ตรงนี้เตรียมไว้สำหรับ เก็บน้ำไว้นะครับ แต่ไม่มีแต่ไม่มียุงลายนะครับ เก็บน้ำเอาไว้ อ่าล่องกลางนะครับกลางกลางระหว่าง สวนยางก็เป็นระหว่างแถวยางก็เป็น อ่ามอกคณีสลับกับพยอมนะครับ มอกคณีกับสลับพยอมครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยว ดูไปเรื่อยๆนะครับดูไปเรื่อยๆยางไม่ตัดแล้วนะครับหยุดสองปีแล้วครับ หยุดตัดสองปีแล้ว พักต้นไว้นะครับ อันนี้ต้นกันเกลาครับกันเกลาปลูกเสริม ปลูกเสริมต้นยางที่ ตายไปนะครับ กันเกลาก็ได้จากนายอำเภออีกนะครับ นายอำเภอ หลายท่านนะครับที่มาอยู่ควนกาหลงก็ มีโครงการแจกต้นไม้นะครับ ไม่มีใครเอาเราเอามาปลูกเองนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ต้น พะยอมสลับกับต้นมอกกานีนะครับ ต้นมอกกานีนะระหว่างแถวยางทั้งสองแถวนะครับ นี่เพิ่งปลูกนะครับ เพิ่งปลูกแต่ว่าชำไว้นานแล้ว ชำไว้เกือบสองปีนะครับ ต้น เพิ่งเอามาลงนะครับ เมื่อ สามเดือนที่แล้วนะครับ สามเดือนที่แล้วนะครับ นี่ในส่วนที่ต้นไม้เพิ่งลงเพิ่งลง ปีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู ต้นไม้ที่ลงไว้เมื่อ สองปีที่แล้วนะครับ คลิปนี้ก็ จบแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่อีกคลิปหน้าครับ